ครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ KruPalm นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับผมอ่าพอดีได้รับอ่าข้อความนะครับ inbox มาว่าอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดต้องการจะทำวิดีโอแบบพวกนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับเนี่ยคือให้มีตัวหนังสืออยู่บนวิดีโอนะครับเพื่อให้สามารถดูได้บนอ่า Facebook นะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนเราดูแบบ Facebook คือแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่าใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่าแบบเนี้ยนะครับที่มีตัวหนังสือแบบนี้เนาะอ่าเวลาเรากดเล่นฉากแบบเนี้ยนะครับแล้วให้อ่าฉากไปแต่ว่าตัวหนังสือยังอยู่นะครับผมอ่าแบบนี้นะครับก็คือว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เด็กถามมานะครับผมนักเรียนถามมานะครับก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยววันนี้สอนแบบง่ายๆนะครับ อ่า ก็คือเราต้องมาเข้าใจตัวนี้ก่อนนะครับอ่าสเกลพวกนี้นะครับเราสามารถโหลดได้จากในอ่าพวกอ่า Google นะครับผมเนี่ยก็คือต้องมาดูกันว่านะครับว่าขนาดนะครับขนาดของนะครับวิดีโอจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดเป็นอัตราแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อย่างเงี้ยครับ สี่ต่อห้าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้คืออัตราของวิดีโอนะครับซึ่ง ไอ้พวกอัตราพวกนี้นะครับมันก็คือนะครับผมเขาเรียกว่าขนาดนะครับ มันคือขนาดที่อ่าเวลาเราตัด เราเราตัดต่อเรื่องเวลาเราจะเอารูปเข้าไปเนี่ยแล้วเราปรับขนาดเนี่ยถ้าเป็นขนาด ตามนี้นะครับมันจะทำให้พอดีนะครับกับที่อ่า Facebook ให้การรองรับเนาะอ่ะโอเคนะครับ คราวนี้วิธีการจะทำเนาะเหมือนแบบนี้อ่าแบบนี้นะครับแบบเนี่ยก็คือทำ คือให้ตัวหนังสือนะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับใส่โลโก้โลโก้เป็นที่เดิมนะครับอ่าแต่ว่า แต่ว่าให้นะครับอ่าภาพในวิดีโอมันขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆนะครับอ่าแบบนี้นะครับทำง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่อ่าเรา มีวิดีโอที่เราต้องการจะทำนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บแอปพลิเคชันอ่าเป็นใช้คำว่าเป็นเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า Canva นะครับพิมพ์ใน Google เลยก็ได้นะครับผม Canva อ่า Canva นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเข้าสู่เว็บไซต์ปกติเลยนะครับผม อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับอ่าก็อย่าลืมล็อกอินให้มันเรียบร้อยนะครับอ่าวิธีการเข้าใช้ Canva ทำยังไงนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำไว้แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมแปะตัว ไอ ไว้ให้ละกันนะครับอ่ะคราวนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมแนะนำเนาะถ้า จะให้ดีเราควรจะเป็น Canva Pro จะดีนะครับมันจะได้มีเขาเรียกว่า ก็คือมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับอ่าเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะ คราวนี้นะครับอันดับแรกเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่าวิดีโอนะครับ ใน Canva Pro เนี่ยนะครับมันก็จะมีวิดีโออยู่อ่าหลายอันนะครับอ่ามีทั้งแบบมือถือ แบบโฆษณาอ่าใน YouTube นะครับอ่าวิดีโอ YouTube นะครับวิดีโอ TikTok มีทุกอย่างนะครับแต่ที่จะแนะนำวันนี้ก็คือวิดีโอของ YouTube ไอ้ Facebook นะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับ ขนาดนะครับอ่าขนาดที่ต้องการจะใช้นะครับอ่าขนาดที่ต้องการจะใช้เราก็นะครับ สามารถไปดูได้นะครับอ่าถ้าเกิดเรามีไอตัว ตัวที่เราโหลดดาวน์โหลดเอาไว้เนาะ แบบนี้เราก็ดูสมมุติผมจะใช้ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เลยนะครับ ใช้เป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ อ่าผมก็นะครับเลือกนะครับเป็นอัตรานะครับเนี่ยก็คือปรับขนาดเนี่ยครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับผม อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับตอนนี้ตรงนี้มันจะเป็น template นะครับอ่ามันก็จะเป็น template ต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าถ้าเราสังเกตเนาะมันก็จะเป็น template ต่างๆนะครับ เพื่อ ให้นะครับอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็น guideline นะครับ ในการตัดวิดีโอของเรานะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับอ่ะเนาะ สมมติว่าผมบอกว่าเอาผมเลือกอันไหนมาก็ได้ เพราะว่าผมจะทำแค่บนหัวนะครับ อ่าผมก็เลือกอันนี้ละกันนะครับ ผมก็คลิกเข้ามานะครับปุ๊บนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ อ่าคราวนี้คือวิดีโอเนี่ยครับช่วงที่วิดีโอเล่นไปเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆถ้าเราไม่ต้องการเราก็ ทำการคลิกและกด delete ทิ้งไปนะครับ ตรงไหนเราไม่ต้องการก็ delete ทิ้งไปนะครับอ่ะ แบบนี้เลยง่ายๆไปเลยนะครับ หรือเราจะสร้างกระดาษใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับอ่ะเนี่ยเราสามารถ delete ทิ้งไปได้หมดเลยนะครับผมอ่าแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับให้เป็นกระดาษโล่งๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่า <coughs> ต้องการนะครับอ่าต้องการให้แบบว่าให้ยังมีเอฟเฟกต์เหลืออยู่ที่ผมแนะนำตรงนี้เพราะว่าผมอยากให้แบบเรามีเอฟเฟกต์นะครับอ่าแบบเรายังสามารถใช้ใส่เอฟเฟกต์ได้แบบนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกมาแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ วิธีการก็จะเปลี่ยนก็ อ่า ขอโทษนะครับอ่ะเนี่ยครับก็ double click ไปแล้วก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับ แต่คราวนี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมก็ ขอลบนะครับอ่าก็ขอลบไปเลยแล้วกันนะครับ ลบทั้งหมดเลยนะอ่ะ แต่คราวนี้ นะครับ เมื่อลบทั้งหมดแล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมเหลือกรอบสีดำแล้วนะครับ เราก็เอากรอบสีดำมาวางไว้บนวิดีโอนะครับ แล้วเราก็ขยายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขยายนะครับ กดชิปไว้เพื่อให้ อัตราส่วนมันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่าลืมลบวิดีโอเดิมด้วยนะครับอ่า ตอนนี้คือเราได้กรอบสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้กรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็นะครับอ่า หากรอบสี่เหลี่ยมใหม่มาเพิ่มนะครับ โดยไปที่คำว่าองค์ประกอบนะครับอ่าแล้วเราก็ ไปที่เส้นหรือรูปร่างหรือจะพิมพ์คำว่าสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ เราสามารถพิมพ์คำว่าสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อกดค้นหาเห็นไหมครับ ก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นวิดีโอเนี่ยนะครับ สามารถ เอามาใส่ได้โดยการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาวางนะครับอ่ะผมขอใส่ไว้แบบนี้เลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่ะนะครับ ถ้าต้องการสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็พิมพ์นะครับ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยครับ สามารถใส่ได้ปรับขนาดได้นะครับอ่าคราวนี้ เมื่อเราใส่สี่เหลี่ยมแล้วเนาะ <coughs> สิ่งต่อมาก็คือเราต้องไปหาวิดีโอนะครับ โดยเราไปที่คำว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับ อ่าวิดีโอนี่คือวิดีโอที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะอ่าเป็นวิดีโอที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่บางคนนะครับ ไม่ไม่สามารถใช้พวก Premiere Pro ได้ ไม่สามารถใช้พวก After Effects ได้นะครับ หรือเป็นอ่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ใหม่ๆนะครับอ่า ก็ใช้วิธีนี้เอานะครับ ก็คือ render วิดีโอมาแล้วนะครับ มีไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ อัปโหลดวิดีโอขึ้นมา สมมติว่าผมต้องการที่จะอ่าอัพวิดีโออัน เป็นอันนี้แล้วกันนะครับอ่าผมต้องการอัพวิดีโอ เป็นอันนี้นะครับ ผมก็ ทำการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็กด Open นะครับ อ่าวิดีโอต้องมีขนาดนะครับ น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมกก็คือจิกกว่ากว่านะครับอ่ะ ก็คือ วิดีโอต้องขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะหาวิดีโออื่นนะครับอ่า ที่วิดีโอตัวนี้มันมีขนาดใหญ่เป็นจิกเนี่ย เพราะว่าผมไปทำแบบละเอียดแบบละเอียดมากๆนะครับ ผม render แบบละเอียดมากๆนะครับ ผมขอเป็น อ่าอันนี้ก็ละอันนี้ละกันนะครับอ่าอันนี้ละกันนะครับ ที่มันเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ จะมีขนาดที่เล็กนะครับอ่าถ้าเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยขนาดมันจะเล็กนะครับ อ่านะครับ หรือเนี่ยถ้าเป็นวิดีโออื่นๆของผมเนาะอ่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเป็นวิดีโออื่นๆของผมเนี้ยนะครับเนี่ยคือถ้าเกิดวิดีโออันไหนที่ว่า มันเป็นอ่าวิดีโอที่ มีขนาดเล็กๆนะครับเนี่ยที่มันเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เงี้ยนะครับอ่า พวกวิดีโอที่เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แบบเนี้ยนะครับ มันจะขนาดมันจะเล็กกว่าวิดีโอที่เป็น อ่าไฟล์หลักนะครับ เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่เกินหนึ่งจิกอ่ะแค่เจ็ดวินะครับ แต่อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมก แต่สิบนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ นะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาวิดีโออันไหนมานะครับ สมมติว่าผมเอาเป็นวิดีโอตัว อ่า อันนี้แล้วกันนะครับ อ่าผมก็กด Open Video เข้ามานะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดวิดีโอเห็นไหมครับอ่าทำการดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ หรือการอัปโหลดวิดีโอเข้ามาแบบนี้นะครับผม เราก็รอสักครู่หนึ่งในระหว่างที่รอเนี่ยเราก็ไปทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสีนะครับกรอบเปลี่ยนสี สี่เหลี่ยมของเรานะครับ ให้เป็นไปตามนะครับสีที่เราต้องการนะครับอ่าสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ สามารถใส่พวก อ่าเขาเรียกว่า เราสามารถที่จะใส่พวกอ่าฟิลตงฟิลเตอร์ได้นะครับอ่านะ หรือ ถ้าเกิดเป็นวิธีง่ายๆเนาะวิธีถ้าเกิดแบบกดแบบเราง่ายๆอ่ะเราก็แค่นะครับคลิกไปที่ สี่เหลี่ยมอันบนแล้วก็ทำการนะครับคลิกขวา Copy คลิกขวาวางนะครับ อ่านะครับ กดอนุญาตไปเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีมาเหมือนกันนะครับใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดคนต้องการความเร็วนะครับอ่าคราวนี้ เมื่อได้แล้วนะครับ ช่วงรอวิดีโออัปโหลดเนี่ยเราก็ไปที่อ่า ข้อความนะครับเราจะใส่ข้อความเนาะเห็นไหมครับก็จะมีข้อความนะครับเยอะแยะมากนะครับอ่ามีข้อความเยอะแยะมากนะครับ ให้เราใส่นะครับจะเอาเป็นสีไหนก็ได้นะครับอันนี้ที่ที่ผมแนะนำนะอ่าสมมติว่าผมเอาเป็นสีเหลืองเลยตัวนี้เลยผมก็ทำการคลิกขึ้นมา อ่า ก็อาจจะเป็นอ่า เรียนนะครับอ่า เป็น ภาษาไทยแล้วกันนะครับอ่าเรียน Photoshop อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ กับ KruPalm อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ ทำการย่อนะครับย่อขนาดมาลงมานะครับผมขอย่อมาเหลือสักประมาณเก้าสิบกว่าๆแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับคือตอนเนี้ยมันมันซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับคือมันมันมีไฟล์สองตัวนะมันจะมีแบบ แบบนี้กับแบบนี้นะครับผมต้องการแบบว่าเอาเอาแค่แบบแรกแล้วกันนะครับผมก็ทำการ delete นะครับอันที่สองทิ้งไปนะครับ อ่ะอันนี้ได้ละ ขยายนิดหนึ่งนะครับอ่าถ้าเกิดมันยังแบบ อืมตัวหนังสือยัง ยังใหญ่อยู่เนาะเราก็ปรับลงมาให้เล็กนิดนึงนะครับให้มันดูแบบโอเคนะครับ จริงอ่าตรงนี้เราอาจจะแบบ <coughs> มาเรียน Photoshop กันเถอะก็คือเพื่อ อ่าเพื่อเป็นประโยคเชิญชวนนะครับผมอ่าประโยคเชิญชวนนะครับผม อ่า มาเรียน Photoshop กันอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วเราก็มาจัดให้มันดูแบบ ดู ดูเป็นหัวเรื่องนะครับหลังจากนั้น ก็ข้างล่างอาจจะใช้อักษรแบบอื่นก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับอักษรมันมีให้เราเลือกหลายแบบมากๆนะครับอ่ามี ฟอนต์หลายฟอนต์มากๆนะครับสำหรับ ให้เราเลือกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดบอกว่าต้องการจะใช้ฟอนต์แบบธรรมดานะครับเราก็คลิกผมต้องการใช้ฟอนต์แบบเนี้ยฟอนต์เย็นฉ่ำผมก็คลิกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับฟอนต์ก็จะขึ้นมานะครับอ่าแล้วเราก็ถ้าเกิดมันคือแบบนี้ถ้าเกิดมันมีฟอนต์นะครับที่แบบหลายๆบรรทัดอยู่ด้วยกันนะครับเราสามารถที่จะคลิกและ delete คลิกและ delete ได้เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ได้ให้เหลือแค่อันเดียวนะครับเพื่อ จับมันลงมานะครับอ่ามาเรียน Photoshop กันเถอะนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง อ่า เปลี่ยนโอ้ย นะครับ เปลี่ยนสีตา แบบง่ายๆ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ผมก็ ทำการนะครับ ปรับให้ขนาดตัวหนังสือมันเล็กลงนิดหนึ่งนะครับผมอ่า ฟึบ นะครับ ปรับตัวหนังสือให้มันเล็กลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เป็นสีเหมือนข้างบนก็ได้นะครับ หรือจะเอาเป็นสีขาวก็ได้ สีแดงก็ได้ นะครับ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบเอานะครับ ว่าเราต้องการออกแบบแบบไหนนะครับ อ่า ผมขอเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ อ่า แบบนี้เปลี่ยนสีตานะครับ ตรง ตรงคำว่าตานี่ผมขอเน้นสีเป็นสี ออกเป็นสีเหลืองๆแล้วกันนะครับ อ่า เป็นสีเหลืองแล้วกันนี่เลยสีเหลืองนี้เลยนะครับ อ่า เปลี่ยนสีตาแบบง่ายนะครับ อ่า แบบง่ายๆ อ่า คราวนี้ เราได้ทุกอย่างแล้วนะครับ เราอาจจะไปที่การอัปโหลดนะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดพวกรูปโลโก้ต่างๆเข้ามาได้เห็นไหมครับเนี่ย สมมติว่าผมต้องการโลโก้ตัวนี้ผมก็ อ่า ติ๊กเข้ามา อันนี้คือไฟล์ที่ผมอัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็เลยเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถเอามาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า อยู่ที่เราดีไซน์แล้วกัน ตรงนี้ก็คือเป็นความสามารถในการดีไซน์ของเราแล้วกันนะครับผม อ่า นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า มาเรียน Photoshop อ่า นี่เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดนะครับ อ่า เราสามารถที่จะอัปโหลดพวก ข้อมูลต่างๆขึ้นมาได้นะครับ อ่า อ่า ผมขอรูป อ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ อ่า อัปโหลดขึ้นมานะครับ เป็นโลโก้ เห็นไหมครับ ก็เอาโลโก้มาใส่แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ขยับนะครับ คราวนี้โลโก้เนาะ สมมุติว่ามันอยู่ข้างหน้านะครับ จะไปอยู่ข้างหลังเราก็สามารถปรับตำแหน่งได้ เห็นไหมครับนะปรับปรับมาแบบนี้เลย ชึบ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ ก็ นะครับ ไปที่นะครับ ผมรูป อ่า เขาเรียกว่ารูป ไปที่รูป อ่า อัปโหลดเมื่อกี้ แล้วไปที่คำว่าวิดีโอนะครับ จะเห็นวิดีโอที่เราอัปโหลดเข้ามานะครับ ก็ทำการติ๊กวิดีโอ เห็นไหมครับ วิดีโอก็เข้ามาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ขยับเขยื้อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอ stop ไปก่อน อ่า แบบนี้ ฟึบ อ่า นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็คือเราปรับวิดีโอเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมาขยับนะครับ คือเขาเรียกว่าขยับให้สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ มัน อ่า ไม่ทับวิดีโอจนเกินไปเนาะ อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาขยับตัวหนังสือนะครับ อ่า เสร็จแล้วลองกด play ดูก็ได้ นี่เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับวิธีการ นะ นี่เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับในการทำเขาเรียกว่าเป็นการทำหัวท้ายนะครับ จริงๆเขาไว้สำหรับการยิง ad เพื่อให้คนนะครับสนใจในวิดีโอของเรานะครับ สนใจในวิดีโอของเรามากยิ่งขึ้นเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ วิดีโอจะทำการ ดาวน์โหลด ปื๊ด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 แบบนี้เลยนะครับ ก็ คราวนี้การดาวน์โหลดก็อยู่ที่ นะครับ ความเร็วของอ่า งานของของอินเทอร์เน็ตของเรา ความเร็วของ การประมวลผลแล้วก็ นะครับผมขนาดของไฟล์ นะครับผมที่ในการดาวน์โหลดออกมานะครับ เมื่อดาวน์โหลดออกมามันก็จะนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมันก็จะมีพวกเป็นแบบนี้นะครับอ่าเมื่อดาวน์โหลดออกมานะครับ มันก็จะเป็น นี่นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับอ่าเราก็สามารถที่จะเดี๋ยวผมเอาไฟล์มาให้ดูเนี่ยแบบเนี้ยนะครับมาไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดแบบที่ผมทำไว้เห็นไหมครับอ่าที่ให้ดูไปครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับคือวิธีการสร้างนะครับเขาเรียกว่าสร้างนะครับอ่าเป็นเหมือนกับ template พวกเกี่ยวกับสำหรับการยิง ad นะครับ เป็นอาจจะเป็นพวก อ่าผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมเรียกว่าเป็นกรอบหัวท้าย นะครับวิดีโอแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมวันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ผมในการ อ่าเขาเรียกว่า เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ในการที่เรานะครับทำ นะครับ หัวท้ายวิดีโอให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเพราะว่าตอนเนี้ย อ่า ตอนนี้นะครับมันมีพวกเกี่ยวกับ อ่าเรื่องของวิดีโอเนี่ยเข้ามานะครับ เพื่อในการโฆษณานะครับผม และ หลายๆคนนะครับ ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมอ่าไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าเกินไปไม่สามารถที่จะใช้โปรแกรมระดับสูงได้ ก็ แนะนำวิธีนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับจะ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมใช่กดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่านะครับผมสวัสดีครับ